สวัสดีนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้พี่พรจะมาแนะนำบอนเก่าโบราณนะคะ ที่สีแดงสวยจัดทรงพุ่มทรงกอได้สวยนะคะทุกคน ต้นนี้น้องชื่อว่านางพริ้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นบอนที่สวยใบดก ขอบใบ เขียวๆนะคะ น้องจะมีลักษณะที่ใบหยัก เป็นไม้ที่ไม่ใหญ่ นะคะทำทรงพุ่มทรงกอได้ดีดูนะคะเพื่อนๆน้องแตกกอออกหน่อได้ดีมากนะคะ เป็นบอนที่น่าเลี้ยงน่าสะสมนะทุกคน นางพริ้วจะ แตกกอดีนะคะ แล้วก็จะสวยงามมาก ค่ะ เป็นบอนไทยบอนโบราณอีกต้นนะทุกคน สวยมากน่าเลี้ยงน่าสะสมนะคะ อีกต้นหนึ่งคือไกรทองประเสริฐนะคะเพื่อนๆก็เป็นบอนที่ทรงพุ่มสวยเหมือนกันค่ะเป็นบอน ป้ายบอนด่าง กระถางนี้น้องจะฮาร์ปทุกใบเลยนะทุกคนค่ะ เป็นแม่พันธุ์ที่สวยมาก นะคะ น้องก็จะแตกหน่อดีมากนะทุกคนเห็นไหม ทรงพุ่มทรงกอดี ถ้าเราเลี้ยงบอนถ้าเขาได้รับแสงสม่ำเสมอนะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเขาได้รับแสงสม่ำเสมอเขาก็จะ ทรงกอสวยแบบนี้เลยค่ะ ทรงกอสวย ทรงพุ่มดีนะคะทุกคน นี่คือ บอนที่รูปทรงได้รับแสงสม่ำเสมอนะคะ ทรงกอจะสวยนะทุกคน ไม้ทรงพุ่มสวยอีกต้นนะคะเพื่อนๆคือ ราชินีเงินแสนนะคะ น้องจะเป็นบอนใบใหญ่ใบกลมนะคะทุกคน แต่ออกกอทรงพุ่มดีสวยมากขนาดอยู่ในกระถางนี้ของพี่พรมีแค่2ต้นนะคะ แต่ใบเขาเป็นทรงกอ นะคะ ออกพุ่มสวยมาก นะคะ ถ้าใครมา ชอบแนวนี้นะทุกคนค่ะ คือใบใหญ่ ใบใหญ่ใบกลม แล้วก็เลี้ยงเป็นทรงพุ่มได้ดีสวยงามมากนะคะ นี่คือ อีกต้นนะทุกคนราชินีเงินแสน เป็นบอนไทยบอนโบราณบอนเก่าอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่น่าเลี้ยงน่าสะสมนะทุกคนค่ะ ก้านใบน้องก็จะสีเขียวๆนะคะ น้องจะมีก้านใบสีเขียว ลักษณะใต้ใบก็แบบนี้นะคะ ใบสีแดงมันวาวนะเพื่อนๆค่ะ ใบสีแดงมันวาวสวยงามมาก นะคะ นี่คืออีกต้น ราชินีเงินแสนนะคะ อีกต้นนะคะเพื่อนๆที่ออกกอ สวยทรงพุ่มสวยนะคะ คือ อสงไขยเนาะค่ะ น้องจะสวยงามมาก เป็นบอนด่างบอนป้ายอีกต้นนะทุกคนค่ะ ทรงกอน้องสวยมาก ขนาดนี้แค่กระถางเดียวนะทุกคน แค่ต้นเดียวค่ะ ต้นเดียวในหนึ่งกระถางเนาะค่ะ น้องก็ได้ทรงกอนะเห็นไหมคะ ทรงกอสวย ถ้าใครชอบมาสายนี้แนวนี้นะทุกคน พี่พรก็แนะนำอสงไขยอีกหนึ่งต้นนะคะ ที่สวยงามมาก ก้านใบน้องจะสีเขียว นะคะ ด่างดีป้ายดี ป้ายสวย ทรงพุ่มดี เลี้ยงง่ายแตกหน่อดีนะคะทุกคนค่ะ นี่คืออสงไขย โอเคนะคะ เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่พรด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้ โชคดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน